เป็นไงเจนนี่ บรรยากาศดีไหม
บรรยากาศด
ต่างีไหมกับที่เจนนี่ที่ลาว
ต่างต่างค่ะ
ต่างใช่ไหม
อันนี้แบบไม่ได้เหนื่อยไม่ได้เหนื่อยเลย
ไม่ได้เหนื่อยใช่ไหมแล้วมีลมด้วยนะ
มีลม
ลมก็ลมแรงมากเลยช่วงหน้านี้ก็จะเป็นช่วงที่ ลม
เข้าหน้าหนาว
อยู่เนี่ยเราอยู่ตรงนี้ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ลมแรง
แม่
ลมแรงมาก
หัวลมออก
แบบหนึ่งเราก็มาเหมือนแบบ
ใช่
อยู่อีกโลกหนึ่งถ้าเราอยู่กรุงเทพเราทำงานเราก็คนเยอะๆก็จะวุ่นวายหน่อยๆนะคะ เหมือนมีกิจกรรมอย่างหนึ่งมา บรรยากาศแบบ ในอีเวนท์ที่เราอยู่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่ทุ่งนาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งบางทีมันก็เหมือนเรามาพัก มาเที่ยวได้รีแลกซ์ได้พักผ่อนอยู่อย่างหนึ่งใช่ไหมเจนนี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือการทำนาปีนี้ถือว่า ได้แบบประสบการณ์หลายๆอย่างไม่ว่าจะแบบตอนหว่านตอนเกี่ยวก็จะได้เห็นบรรยากาศสดๆแล้วมันจะได้แบบ รู้สึกภูมิใจ
มันเป็น
กับสิ่งที่ได้ทำ
ที่เราได้ทำได้ลงมือได้ลงแรงทำนะคะ เพราะว่า มันเหมือนสิ่งหนึ่งที่ม็อกพาเจนนี่มาทำนาและมาทำนาเองในปีนี้นะก็คือให้เจนนี่ได้รู้จักว่าวิธีการทำนาของที่บ้านห้องแซงในปี 2567 นะคะ เขาทำยังไงก็คือเขาหว่านแล้วแต่ก่อนนะเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วรุ่นม็อกยังใช้การดำอยู่ ในขณะตอนนี้ มันกลายเป็นนาหวานหมดแล้วพื้นที่นาตรงนี้กลายเป็นนาหวานในขณะที่ช่วงนี้ของแต่ที่ลาวที่บ้านเจนนี่ยังเป็นนาดำอยู่ยังใช้ดำ
ยังเป็นนาดำและยังใช้คนเกี่ยวแล้วก็ตัดเอา แต่ที่นี่คือแบบว่าใช้รถเกี่ยวแล้วมัน คือใช้เวลาไม่นานในการเกี่ยวแค่2 ชั่วโมงนา10 กว่าไร่ที่จริงอ่ะนา10 กว่าไร่เนี่ยใช้เวลาแค่2 ชั่วโมง
ใช่
แต่นี่นะคะเป็นข้าวเหนียวเหลือปนาประมาณ4-5 ไร่ สี่ห้าไร่ก็ประมาณ2 ไร่เนาะประมาณตัวเนี้ยประมาณ2
ใช่
ไร่กว่าๆก็ใช้เวลาแค่ ประมาณ1 ชั่วโมงหนึ่งที่จริงอะถ้าเกี่ยวจริงๆอะมันไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำเพราะว่าเนี่ยใกล้จะเสร็จแล้วค่ะเหลืออีกไร่หนึ่ง
แป๊บเดียว
เหลืออีกไร่เดียวเพราะว่าตอนนี้ก็เจ้าพักเที่ยงเพราะว่ามันฮอดเที่ยงแล้วเพราะว่าเราออกมานะประมาณ11 โมงเกือบครึ่งเนาะ
กว่าแล้วใช่
11 โมงเกือบครึ่งแล้ว
ก็ เราก็จะได้ข้าวคือเขาก็จะแพ็คข้าวลงในกระสอบเลยลงในกระสอบแต่มันเป็นข้าวที่แบบมันเขาเรียกว่าข้าวเพิ่งเอาตัดแต่ต้นมาสดๆนะมันก็จะเป็นข้าวที่มีความชื้นอยู่นะคะก็เลยจะต้องเอาไปตาก
ใช่ค่ะ
สมมุติว่าข้าวเราได้20กระสอบนะคะ20กระสอบเนี่ยแล้วทีนี้พอเราไปตาก มันก็จะต้อง
ก็จะลดลง
ลดลงจาก20เขาบอกลดไปครึ่งหนึ่งไหม
ไม่ครึ่งไม่ครึ่งประมาณลดประมาณ2 กระสอบ
อ๋อลดประมาณ2กระสอบเช่นประมาณ10กระสอบมันก็จะเหลือประมาณ 8กระสอบอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเหลือประมาณนั้นนะคะเพราะว่า
สองกระเออประมาณเหลือประมาณ8 ใช่ค่ะ
มันก็จะแห้งลงนะครับ แล้วก็นี่คือ บรรยากาศท้องทุ่งนาที่ได้พาเจนนี่มาสัมผัสทั้ง ตอนคราดตอน หว่าน แล้วก็มาจนถึงตอนที่ดูต้นข้าวเป็นเขียวขจีเป็นยังไงต้องมีน้ำขนาดไหนแล้วมีหญ้าขึ้นมากแค่ไหน แล้วก็จนกระทั่งมาตอนเก็บเกี่ยวนะคะ ว่าจากที่เราลงทุนลงแรงไปนะมันได้ผลผลิตมาเป็นยังไงแล้วก็ได้รู้ขั้นตอนต่างๆของการทำนานะคะ แต่ความที่เราทำนาอย่างที่เจนนี่บอก เราดูทำแค่วันเดียวเดี๋ยวนี้ทำนาวันเดียวเกี่ยวข้าววันเดียว ก็เราต้องกลับไปทำงานที่กรุงเทพ ฉะนั้นก็
ทำนามันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนนะเราต้องทุ่มแรง ทั้งเวลาทั้งหยาดเหงื่อแรงกายในการกว่าจะทำนาเสร็จแต่ละ ที่แต่ละทงเนาะ
อืม
แต่ทุกวันนี้นะคะแค่วันเดียว วันเดียวเองค่ะหว่านมือหนึ่งเกี่ยวมือหนึ่ง แล้วก็นอกนั้นก็ขนขึ้นไปเล้าแล้วก็ไว้กินแล้วมันบ่ได้ค่อยได้ยาก
อ่า ใช่
อยู่เมืองไทยแฮ่งเดี๋ยวนี้แฮ่งง่ายเฮ็ดนานะ
ใช่ค่ะแล้วก็ มันก็จะเป็นความที่เราทำนาเองมันก็เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งที่สิ่งที่เราได้ลงแรงทำในตอนนี้นะคะแต่ก่อนเราก็แค่เห็นแก่ข้าวไปซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตไปซื้อตามที่เขาขายอยู่แล้วมากินก็จะไม่ได้เห็นว่ามัน เหนื่อยมันลงแรงยังไงแต่นานๆทีเราก็ มาทำ มาสัมผัสดูมันก็จะได้เห็นว่าชีวิตท้องทุ่งบรรยากาศ แบบเดิมบ้างเดิมของเรามันเป็นยังไงแต่เราอยู่กรุงเทพเราทำงานอีกแบบหนึ่งมันเป็นแบบไหนนะคะมันก็ ดีเหมือนกันค่ะ
ใช่
ในส่วนหนึ่งที่มอกได้มาทำนาปีนี้กับเจนนี่นะคะ ในส่วนของผลผลิตเราได้แค่ไหนยังไงเราอาจจะแบบไม่ได้แบบซีเรียสมากถ้าเราจะต้องตั้งใจจริงๆน่ะ มันจะมี คือเราไม่ได้อยู่ดูตลอด
มันจะมีรายละเอียด
มันจะมีรายละเอียดเช่นน้ำแค่ไหนข้าว หญ้าขึ้นเราต้องใช้ยากำจัดศัตรูพืชไหมอะไรอย่างเงี้ยมันหลายอย่างที่แบบถ้าเราจะเลือกคลุกอยู่กับมันแบบเกษตรกรจริงๆอันก็จะมีนะคะมันก็จะได้ผลผลิตข้าวที่ดีมากขึ้น
ใช่ค่ะใช่มันก็จะได้อีกมันก็จะอีกแบบหนึ่งแต่เราต้องมีเวลา
อีกแบบหนึ่ง ใช่เลย
การเป็นเกษตรกรอ่ะ มันไม่ใช่แบบ เราจะต้องมันไม่ใช่แบบว่าทำวันนี้แล้วพรุ่งนี้มันจะเห็นผลเลยจริงๆอ่ะมัน
ใช่
คือถ้าอยากจะทำให้ยากก็คือต้อง มีเวลากับมันจริงๆการทำนาน่ะในช่วงเวลา6-7
ใช่
เดือนเนี่ยอะ อยู่กับท้องไร่ท้องนาไปเลย วางนี่หญ้าขึ้นเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิบ่ขึ้น
ใช
วาง่นี่น้ำบ่มีเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิมี
ใช่แบบ
แบบจั่งซี้หั้นนะแบบต้องมีเวลา
เป็น แบบทำแบบได้ผลผลิตเยอะๆก็มีแบบก็แบบอีกแบบหนึ่งก็ทำได้แบบเกษตรกรเกษตรกรรมแบบ
แม่นใช่
ถูกวิธีในขั้นตอนของการ ทำนาแบบเกษตรกรรมจริงๆ
ใช่
ก็ดีก็มีอีกแบบนะคะเพราะว่าอย่างมอกก็จะรู้ว่าตอนที่เป็นทำนาแบบเกษตรกรรมเป็นเกษตรกรจริงๆกับคุณพ่อเนี่ยมาจาก รับแบบ จากตำราเลยมาจากเกษตรอำเภออะไรอย่างเงี้ยจะบอกขั้นตอนทุกอย่างควบคุมอะไรทุกอย่างนั้นก็จะ เป็นการทำนาแบบใส่ใจอีกแบบหนึ่งนะคะก็จะคนละแบบอะไรเงี้ยแต่เราเนี่ยก็แบบเอาแค่ธรรมดากันอยู่เพราะว่า อยากมารู้อีกแบบหนึ่งในมุมหนึ่งค่ะนั้นในการทำนาในตอนนี้ให้เจนนี่เขาได้รู้นะคะเราก็
ถ้าเกิดว่าไผมีนาก็เฮ็ดไปก่อนเฮ็ดไปโลดมันบ่ได้มันแบบใช้เวลาหลายหั้นนะ
แม่น
เฮ็ดไปโลดอย่างน้อยๆก็หนึ่งคือได้กินสองเหลือก็ขายส่ำนั้นเลย
ใช่อย่างนี้ข้าวอย่างนี้เราได้มา
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ แบบดูแลมรดกตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นที่แบบยังเป็นพื้นที่ที่ให้เราแบบได้ทำนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
การที่มีนามันก็ดีหนึ่งคือมีนาแล้วเราก็มีข้าว
มีข้าวกิน
เราอยากทำอย่างอื่นมันก็ทำได้การที่มีดีกว่ามันไม่มีการที่ทำดีกว่าเราไม่ทำอาจจะยากหน่อยแต่เราก็ได้แบบเป็นเรียนรู้ประสบการณ์ในการทำนาถ้าไม่ทำอะไรเลย
ใช่
มีแต่ว่าเป็นเนี่ยเป็นเคยรู้มาแล้วอะรู้กับการลงมือทำมันคนละอย่างกัน
ใช่ เราต้องรู้ลงมือทำจริงๆจังๆเหมือนอยู่เมืองกรุงเราก็ไม่ลืม รากเหง้าของเรา
ใช่
วันนี้ก็ ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามเรากันมาในการทำนาตั้งแต่แรกๆอะไรเงี้ยแล้วจนกระทั่งตอนนี้เราเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะเป็นขั้นตอนการตากนะคะแล้วก็เก็บไปกินแล้วไปหุงอะไรคะบางส่วนเราอาจจะแบ่งขายได้นะคะเพราะว่าเราอาจจะกินไม่หมดนะแล้วก็ไป
ใช่
แจกจ่ายใช่ไหมให้ญาต
ใช่
ิ
เอาไปให้ญาติที่กรุงเทพด้วย
บ้าง ให้ญาติที่กรุงเทพไปฝากคนนะคะ
นี่คือความสุขของการทำนาของอาหลานในปีนี้นะคะ
นะคะ
<laughs>
เดี๋ยวเราก็ขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ